ครับ สวัสดีกับชาวเพจและ YouTube ของป๋าแสวงการเกษตรครับ วันนี้ก็นะครับ เราก็มาปลูกทุเรียนอีกที่นะครับนะก็อันนี้ก็เป็นที่เก่าแก่นะครับ ที่อยู่ริมเขื่อนนะครับนะก็ตอนนี้เราก็
คุณ
การปลูกทุเรียนอย่างนี้ฮะเราก็ปลูก
ขยับมะพร้าวให้เจ๊หน่อย
สองต้นนะครับฮะก็อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ อันนี้สองต้นสองเมตรกว่าๆฮะสองเมตรห้าสิบนะครับ วันนี้เราก็มาปลูกสองต้นคู่
น้ำไม่ค่อยดีเลยสวนแปลงเนี่ย
นะครับ ฮะอันนี้ก็
น้ำไม่ค่อยดีเลยฉายน้ำหน่อยดิ
อันนี้ก็แหล่งน้ำอ่ะ <laughs> เจ๊เหมียวเสียงดังมากเลยอ่ะอาเจ๊เหมียวจะคุยอะไรไหม
น้ำไม่ค่อยดีเลยแปลงเนี่ย
ฮะคุยกับลูกค้าหน่อย
เอาเอาเอาแนวตรงเอาแนวเอาแนวตรงนี้
ฮะ
งานแก้งานแก้ปลูกมะพร้าวไม่ตรง
ก็อย่างนี้นะครับช่วงนี้อ่าช่วงนี้อาจจะเหมียวพูด
ก็ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็แปลงนี้ก็บอกนะอันนี้ก็ขึ้นมาโอ้ถือเชือกกำลังจะมาช่วยลูกน้องปลูกทุเรียนกันแล้วก็
เลยทางนี้เลยทางนี้มาสวยแล้วทางนี้ปลูกแล้ว
อ่ะตรงนี้ปลูกไล่ปลูกไปแล้วปลูกต้นคู่เลย
ต้นคู่
จากเจ๊เหมียวจะได้ห้าร้อยต้นใช่ไหมเจ๊เหมียวก็เป็นพันต้นเพราะเจ๊เหมียวฉลาดจัดปลูกคู่
อ่า พันต้น ปลูกคู่เลย
ปลูกต้นคู่ไปเลย
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห่างสองเมตรห้าสิบ
อ่าครับ
แล้วก็เอาเชือกขึงเลย
อ่าต้นนี้ก็เอ่อทุเรียนอ่าต้นขนาดนี้ก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆเนาะ
เอาเชือกขึงตรง เมตรกว่าต้นละร้อยสี่สิบบาท
อ่า ร้อยละสี่สิบบาทนะครับ
ร้อยต้นละร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
อ่าไม่ใช่ร้อยละสี่สิบ
อ่า อันนี้ปลูกปีเดียว
เออ
สุดหัวยื่นมือเลย
ใช่เอาแบบปีเดียวเลย
ปีเดียวเลย
ปกติหนูปลูกต้นละแปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบก็จะแบบว่าเล็กหน่อยประมาณแค่หัวเข่า
โอเค
โตช้าหน่อยขนาดโตช้ายังสุดหัวแล้ว
ฮะ อ่าดูที่ปลูกมาอันนู้นต้นเล็ก
อืม
ต้นนู้นปลูกอ่ากี่เดือน
ใช่ ห้าห้าเดือน
อ่าข้างล่างปลูกห้าเดือน
ห้าเดือน
เออ เจ็ดเดือนละนู้นเจ็ดเดือนละ
เดินยอดพุ่งนะ
อ่าประมาณเออปลูกพอๆก็ที่ที่นู่นมั้ง
ห้าเดือน
อ๋อห้าเดือนเท่ากันเท่ากับริม
เออ
อันนี้แหล่งน้ำนะครับอันนี้สวยมากครับแหล่งน้ำฮะ
ใช่ น้ำไม่ค่อยมีเลยอ่ะทั้งทะเล
โอ้โหดูน้ำครับ
คีรีธาน
ฮะสวยมากครับ
แล้วก็ตรงนี้จะมีอีกแปลงหนึ่ง
ฮะตัว
ของไม่ใช่ของเจ๊เหมียวหรอกของน้องสตัง
น้องสตังอันนี้ก็ปลูกสองเมตรห้าสิบนะครับอันนู้นก็จะไปไปถึงนู้นนะครับ
ชอบเหลือเกินปลูกทุเรียน
ถึง อันนู้นก็มีเป็นอ่าบ้านพักอ่าส่วนตัวของป๋าแสวงอ่าแปลงนี้ก็นานแล้วฮะอยู่ข้างบนบนบนเนินเขานะครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับนี่ฮะ
ปลูกอีกแล้ว
ปลูกแล้ว
เห็นที่ว่างไม่ค่อยได้เลยชอบเหลือเกิน
อืมสวยมากครับ
ตัวดำไม่ว่าแต่มีตัง
สวยฮะแปลงนี้สวยครับ
แขนนี่เงาวับไปสองหน้าเห็นเลยเนี่ย
อันนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังเร่งทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเขื่อนคีรีธานนะครับตอนนี้ก็สวยงามครับตอนนี้ก็ปลูกไปอนุห้าเดือนนะครับผลปรากฏว่าแตกใบโตทุกต้นนะครับอันนู้นก็เจ๊เหมียวบอกใส่ทีทีหน่อยกลัวจะไม่มีทุเรียนขาย
อืมไม่ป้าสามปีอ่ะต้นยังไม่ชนกันเลยมันก็ได้ลูกแล้วจะปลูกทำไมที่ห่าง
อ่าอันนี้อันนี้ห้าปีก็ไม่ชนเนี่ยขนาดเนี้ย
ใช่ห้าปีไม่ชนหรอกได้ลูก
นะครับ อันนี้ก็ปลูกทฤษฎีใหม่นะครับฮะแต่ว่าลูกน้องวางท่อมาโอ้โห ไม่ถูกใจเลย เราก็ไม่มี
เดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวแก้ไข
เราก็มีเวลาดูแล
อะไรแปลงนี้แบบ
ฮะ
แบบลืมๆอ่ะแปลงแบบลืมๆอ่ะแต่ได้ตังค์เดี๋ยวดูนะ
ฮะ ลืมๆไงเจ๊เหมียว
ผ่านไปสามปีเดี๋ยวได้ตังค์เชื่อ
อันนี้ก็ติดถนนลาดยางเลยนะ
เออ
นะครับ อันนี้ก็ถนนลาดยางนะครับ อันนี้สามปีก็เอาลูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็ประมาณห้าร้อยต้นขึ้นไปยอดเขาด้วยป้าอันนี้ยอดเขาหนึ่งแล้วก็ไปตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งอีกอีกประมาณสี่ร้อยตรงนี้ประมาณหกร้อยตรงนู้นสี่ร้อย
อยู่ข้างบนด้วย แปลงหนึ่ง หกร้อยพันพอดี
พันพอดีตรงนี้อีกพันหนึ่ง
อืมพันพอดีครับ
อ่าหนูเกินหมื่นแล้วเนี่ย
เป็นหมื่นละ
เจ๊เหมียวเกินหมื่นต้นแล้วนะเนี่ย
อืมเจ๊เหมียวปลูกก็ฉูดเลยอ่ะ กลัว น้องสตังค์ไม่มีทุเรียนขาย น้องสตังค์มาอีกคนจะเอาน้องอะไร
น้องสเต็ก
น้องสเต็กเอา
น้องสเต็กกำลังตามมา
<laughs> เอาน้องสตังค์เสร็จจะเอาน้องสเต็กต่อเลย
อืม
นะตอนนี้ก็ วันนี้ก็รวมพนักงานนะครับ
ยังไม่หมดไปสาม
ทั้งร้านค้าทั้งคนงานสวนนะครับ
กระจายสามที่ ร้านค้ามาคนเดียวกับตันโจ๊ก
ครับ
อ่าเพราะว่าขับรถมาให้อ่า
วันนี้กัปตันโจ๊กมาวันนี้ก็กัปตันโจ๊กเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทุกอย่างครับเพราะว่าฝึกเรื่องการปลูกด้วยแล้วก็
ทั่วไปทั่วไป จะได้ตอบลูกค้าถูก
ขายยาด้วยพ่นยาด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าวิธีการทำของเราจะต้องทำยังไงตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งปลูกปลูกเสร็จแล้วจะทำยังไงนะครับปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็หยอดซอมบี้ไปเลยฮะห้าซีซีเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสิบเจ็ด สิบเจ็ดไปนะครับ หลังจากนั้นไม่เกินสิบวันนะครับ เราก็จะฉีดชุดเร่งรากกระชากใบ ต่อเลยนะครับ ถ้าอยากโตเร็วเจ็ดวันฉีดทิ้งนะครับนะตามนี้เลยครับ อันนี้ก็น่าจะต้องทำอย่างนี้นะฮะหลังจากนี้ไปเนี่ยครับก็จะมีการแตกต่างต่างแตกต่างกันที่ว่า คนบอกปลูกไม่รัดมั่งปลูกจะตายมั่งผมก็ ตอบไม่ไหวครับเพราะบางคนนะครับ เวลาเราให้ฝังเข็มก็ไม่ฝังเวลาจะตายมาก็หาว่ายาไม่ดีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะไม่ทำตามนะครับอันนี้ก็ ผมก็บอกไม่ได้นะครับเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องถามก็ได้ครับนะฮะเราก็แค่ทำตามนี่ฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับอาจจะซื้อยาจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องลงทุนอาจจะเหมียวลงทุนไหม
ลงทุนดิ ลงทุนลงแรงด้วยเจ๊เหมียว
วันนี้หมดเท่าไหร่อะเจ๊เหมียว
ฮะ
หมดเท่าไหร่
โอ้เยอะตอบไม่ถูกไม่ได้
หมดเกือบแสนแล้ววันนี้ใช่ไหม เฉพาะต้นพันธุ์วันนี้กี่ร้อยต้นครับ
ค่าต้นพันธุ์ค่าลูกน้องค่าปุ๋ยค่าขี้ไก่
วันนี้ซื้อมากี่ร้อยต้น
ซื้อมาอีกสามร้อย
สามร้อยต้นละร้อยสี่สิบ
อ่า ต้นละร้อยสี่สิบบาท
โดนไปอีกสี่หมื่นสอง
ถูก
คนงานอีกครับ
แล้วก็ คนค่าคนงาน
ค่าน้ำมันอีก
ค่าแมคโครค่าน้ำมันทำที่เนี่ย
โอ้
คูณต้นเนี่ย
ฮะ
ค่าตีป่า
อีปลา
หมดก็ประมาณล้านละตอนเนี้ยยังไม่ได้เลยเลย
โอเค
อืม
<laughs> จะเอาไหม อ่าดูวิวครับดูวิวฮะ
บรรยากาศดี
อ่าดูเจนาเจ๊เหมียวหน่อยตัวดำหมดแล้วเจ๊เหมียวอะ
ดำดีแต่มีตังค์
ทำดีมีตังค์ ก็ คลิปนี้ฮะก็เราก็จะบ่งบอกนะว่าวิธีการปลูกสองต้นเนี่ยดียังไงนะครับปกติเนี่ยไร่เนี่ยก็จะได้แค่ยี่สิบห้าต้นยี่สิบสี่ต้นอันนี้ได้ไร่ห้าสิบต้นเลยครับนะ ฮะเราอาจจะไม่ต้องใช้ที่พื้นที่เยอะนะครับอย่างนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับสองต้นนะครับ นะก็ วันนี้เราก็ ฮะ ของจริงนะครับของจริงนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยนะครับ มีตรงไหนก็ปลูกกันไปนะครับ สวยจริงๆครับ พื้นที่สวยครับตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ เขื่อนคีรีธารนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ จะให้รู้ว่าทำตามนะครับของเรานะครับ ฉีดยาใส่ปุ๋ยหยอดซอมบี้นี่เจ๊เจ๊เหมียวเขาก็หยอดซอมบี้ตลอดนะเนี่ยเจ๊เหมียวตรงนี้เพิ่งหยอดซอมบี้ได้กี่วันแล้วเนี่ย
หยอดไปเป็นเดือนแล้วป๋า
เป็นเดือนแล้วเหรออ๋อใกล้ๆจะหยอดได้แล้วสิ
ใช่ใกล้หยอดแล้ว
อืมสวยมากเลยอ่ะ เจ๊เหมียวปลูกยังไงถึงรัดสวยนักเนี่ย
ป๋า
หืมปลูกยังไง
ตรงตลิ่งชันเนี่ยหมายถึงว่าตรงตลิ่งที่เหมือนกับเราปลูกข้างบ้านเป็นเพลงเนี่ย
ปลูกได้
ได้ไหมอีกแถวนึงเลยอ่ะ
ได้ก็ขุดหลุมๆปลูกเอา
อ่าได้พี่โจ๊กจัดไป
ตรงไหนก็ปลูกได้เลยครับไม่ต้องกลัว
ปลูกได้เลยตรงตลิ่งที่เป็นเหมือนข้างบ้านที่เราเป็นเพลงผมก็สั่ง
ไม่มีตาย ฮะอยากปลูกปลูกไปเลยโอเค ครับ
ปลูกได้เลย
สวยมากครับโอเคครับ
พอขึ้นมามาตั้งตรงขึ้นมามีลูกทั้งนั้น
คลิปนี้ก็ ทำให้ดูนะครับว่าเราทำให้ดูครับเราไม่ทำให้ดูครับดูแล้วต้องทำตามนะครับก็จะได้ผลงาน
ปลูกใหม่เลยใครที่มีที่ตอนนี้นะ
อืม
มีที่เท่าไหร่ก็ตรงไหนก็ปลูกได้หนูคิดว่านะถ้ามีน้ำ
อืม แต่ต้องทำตามเราด้วยนะ
แต่ต้องทำตามป่าแสวง
อ่าโอเค
นี่แหละ ตอนนี้ขนาดตรงนั้นหนูได้สิบต้นเท่ากับหนูงอกมาอีกสิบต้นปุ๊บต้นละหมื่นหนูได้แสนหนึ่งนะ
อ่า อ่าอ่าโอเค
อ่าพื้นที่ตรงนั้น
อ่า ปลูกสองต้นหมดเลยนะ
อืม ใช่
อ่าตรงนี้มันมันต่างระดับใช่ไหม
ใช่ก็ทำเฉียงแบบแบบข้างบ้านไง
โอ้ปลูกสองต้นเลยสองเมตรห้าสิบ
ไม่ใช่คู่ห่างแล้วแต่ว่าอีตรงเฉียงไอ้ป้า
อ๋อ
ตรงเฉียงขึ้นเหมือนเหมือนตีนเขาอ่ะ
โอเคเอาอีก
เอาอีก
เอาอีกอ่ะโอเคครับ
อ่า มีที่น้อยเจ๊เหมียวมีที่น้อยไม่เหมือนป๋าแหวงป๋าแหวงมีที่เยอะเราก็ต้องเอา
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ บอกเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะก็ทำตามดีกว่านะครับอย่าไปคิดเองเออเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำไปเรื่อยๆครับสวนจะไปทำให้เราหยุดเลยไม่ได้นะครับไม่ได้ฮะไม่ได้เงินนะครับ ฮะทำแล้วก็ต้องยาวไปครับยาวๆนะครับทุนก็ต้องยาว ใจก็ต้องยาวทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยาวหมดนะครับนะฮะก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นต้นเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ตั้งตั้งแต่เล็กจนถึงโตฮะก็ทำตามคลิปเราเนี่ยจะสบายใจฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เหนื่อยมากครับโอเคครับสวัสดีครับ